สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจเนื้อหาจากหนังสือคู่มืออยู่กับผู้ป่วยโรคซึมเศร้าของครูธรรม วงษ์แสงทองค่ะ ที่น่าสนใจมากคือผู้เขียนผสานทั้งความรู้ทางพุทธศาสนา การศึกษาแล้วก็ประสบการณ์ตรงเลยนะคะ
ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือกลั่นเอาแก่นความรู้สำคัญสำคัญจากเล่มนี้ออกมานะครับ เพื่อช่วยให้เราเข้าใจแล้วก็เอ่อสามารถอยู่ร่วมกับผู้ที่มีภาวะทางจิตได้ดีขึ้น
ค่ะ โดยจะมองทั้งมุมจิตวิทยาแล้วก็หลักพุทธธรรมด้วยให้ได้ประโยชน์แบบเอ่อชัดเจนเร็วๆ แต่ครบถ้วนค่ะ
ใช่เลยครับ การลดอคติสร้างความเข้าใจนี่สำคัญมากๆเลย หนังสือเล่มนี้ชวนให้เราคิดเรื่องนี้ลึกขึ้นจริง ๆ ค่ะ จุดเริ่มต้นเลยคือต้องมีความเข้าใจพื้นฐานกันก่อนนะครับ
อือหือ หนังสือย้ำเลยว่า อาการทางจิตเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ใครเลือกจะเป็นนะคะ แต่เป็นผลจากปัจจัยที่ซับซ้อนมาก ทั้งพันธุกรรม สิ่งแวดล้อม หรือประสบการณ์ชีวิตต่าง
ถูกต้องครับ อย่างที่หนังสือบอกในบทนำเลยคือ แทนที่เราจะกลัวหรือแบบว่าเข้าใจผิดไปเนี่ย ลองเปลี่ยนมาเป็นความเห็นอกเห็นใจดีกว่า
ๆ ค่ะ
ซึ่งมันจำเป็นมากเพราะอาการมันหลากหลายเนอะอย่างซึมเศร้าก็อาจจะเศร้ามากๆ หมดแรง หรือบางทีโรควิตกกังวล ก็อาจกังวลเกินจริงไปเยอะเลย การเข้าใจพื้นฐานตรงนี้ก่อน เอ่อสำคัญมากครับก่อนจะไปถึงวิธีปฏิบัติจริง ๆ
พอพูดถึงวิธีปฏิบัติในมุมจิตวิทยาค่ะ หนังสือเน้นเรื่องอะไรเป็นพิเศษคะ
จุดที่หนังสือเน้นมาก ๆ เลยนะครับ คือ การฟังอย่างเข้าใจ หรือ active listening ครับ
Active listening
แต่มันลึกกว่าแค่การนั่งฟังเฉย ๆ นะครับ ประเด็นสำคัญที่หนังสือชี้คือ ต้องฟังเพื่อจับความรู้สึกที่มันซ่อนอยู่หลังคำพูดนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็สะท้อนความรู้สึกนั้นกลับไปให้เขารู้สึกว่า เออ มีคนเข้าใจจริง ๆ นะ ไม่ใช่แค่ได้ยินคำพูดเฉย ๆ มันคือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยทางใจให้เขาครับ
ฟังเหมือนจะง่ายนะคะ แต่ตอนทำจริงคงไม่ง่ายแน่ๆ โดยเฉพาะถ้าตัวผู้ฟังเองก็กำลังเครียดอยู่ เออหนังสือมีพูดถึงประเด็นนี้ไหมคะ
มีครับ มีแน่นอน นั่นมันจะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องการสื่อสารที่ไม่ตัดสิน หรือ non-judgmental communication ครับ
อือฮึ
คือเราต้องระวังคำพูด ท่าทีของเราด้วย ให้มันเป็นกลาง อ่อนโยน ให้เกียรติเขาเสมอ แล้วก็ยังพูดถึงเทคนิคการปรับความคิดและพฤติกรรมหรือ ซี บี ที ด้วยนะครับ
ซี บี ที พอจะยกตัวอย่างง่ายๆ ได้ไหมคะว่ามันทำงานยังไงในบริบทนี้
ครับ นึกภาพเหมือนการช่วยปรับมุมมองก็ได้ครับ เช่น สมมติมีคนคิดวนๆว่า ฉันทำอะไรก็แย่ไปหมดเลย ซี บี ที อาจจะเข้ามาช่วยให้เขาฝึกสังเกตความคิดนั้นก่อน
ค่ะ
แล้วก็ลองหาหลักฐานมาแย้งดู เช่น เอ๊ะจริงหรอ มีอะไรบ้างที่เราเคยทำได้ดี อะไรแบบนี้ครับ มันเป็นเครื่องมือช่วยให้มองสถานการณ์ตามความเป็นจริงมากขึ้น ซึ่งหนังสือก็สอดแทรกแนวคิดนี้ไว้เรื่อยๆ ครับ
อ๋อ เข้าใจชัดขึ้นเลยค่ะ แล้วที่น่าสนใจมากคือ หนังสือไม่ได้หยุดแค่จิตวิทยา แต่ดึงหลักพุทธธรรมเข้ามาผสมด้วย ตรงนี้มีอะไรเด่นๆบ้างคะ
ครับ ตรงนี้เป็นจุดเด่นของเล่มนี้เลย หลักธรรมที่หนังสือชูขึ้นมานี่มีพลังมากครับ อย่างเรื่องสติหรือ mindfulness
สติ
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่การรู้ตัวทั่วพร้อมนะ แต่คือการฝึกอยู่กับปัจจุบันขณะจริง ๆ เพื่อให้เรามีสติรู้ทันอารมณ์ตัวเอง ไม่ไหลไปตามความคิดลบง่าย ๆ ซึ่งอันนี้สำคัญมาก ทั้งกับผู้ดูแลแล้วก็ผู้มีอาการเองด้วย
การมีสตินี่น่าจะช่วยให้เราใช้หลัก active listening ที่คุยกันตอนแรกได้ดีขึ้นด้วยนะคะ เพราะต้องอยู่กับผู้พูดจริง ๆ ไม่วอกแวกไปไหน
ใช่เลยครับ มันเชื่อมกันพอดีเลย แล้วก็มีเรื่องเมตตากรุณา หรือ compassion
ค่ะ เมตตากรุณา
ไม่ใช่แค่สงสารนะครับ แต่คือความปรารถนาดีจริง ๆ อยากให้เขาพ้นทุกข์ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการดูแลเลย แล้วก็อีกอันคือการยอมรับหรือ acceptance
การยอมรับ
ครับ ที่อิงกับหลักอนิจจัง คือเข้าใจว่าทุกอย่างมันไม่แน่นอน ความทุกข์เป็นเรื่องธรรมชาติ การยอมรับตรงนี้ได้ มันช่วยให้เราปล่อยวางความคาดหวังที่อาจจะทำให้เราเป็นทุกข์เสียเองได้ครับ
การเชื่อมโยงหลักอนิจจังกับการยอมรับสถานการณ์ที่ยากลำบากนี่ เป็นมุมมองที่ทรงพลังจริง ๆ นะคะ มันเปลี่ยนจากการที่เราพยายามต่อต้านมาเป็นการทำความเข้าใจความเป็นจริง
อืม
แต่ว่าแต่ดูแลคนอื่นอย่างเข้าอกเข้าใจมากๆ เนี่ย ก็ต้องไม่ลืมดูแลตัวเองด้วยถูกไหมคะ
แน่นอนครับ เรื่องนี้สำคัญมากจริง ๆ หนังสือถึงกับมีบทท้ายๆ เลยที่ว่าด้วยการดูแลตัวเองหรือ self care
ค่ะ
เพราะว่าการดูแลผู้มีอาการทางจิตเนี่ย มันอาจจะนำมาซึ่งความเครียดสะสมได้ง่าย ๆ เลย จุดเริ่มต้นคือต้องยอมรับก่อนเลยครับว่าเราเองก็เครียดได้นะ มันไม่ใช่เรื่องผิด แล้วค่อยหาวิธีจัดการที่เหมาะกับเรา
เช่นอะไรบ้างคะที่พอจะทำได้ง่าย ๆ ในชีวิตประจำวัน
อาจจะเป็นเทคนิคผ่อนคลายง่ายๆ ครับ อย่างการกำหนดลมหายใจลึกๆ ช้าๆ การฝึกสติสั้นๆ ระหว่างวัน หรือการหาเวลาทำกิจกรรมที่เราชอบที่เราสบายใจ
อืม ค่ะ
แต่ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ การตั้งขอบเขตที่เหมาะสม หรือ setting boundaries
การตั้งขอบเขต
ใช่ครับ ต้องรู้ว่าเราช่วยได้แค่ไหน อะไรที่มันเกินกำลังเราเพื่อรักษาสมดุลของตัวเราเองไว้ อันนี้ไม่ใช่การเห็นแก่ตัวนะครับ แต่เป็นการดูแลในระยะยาวมากกว่า
การตั้งขอบเขตนี่พูดง่ายแต่ทำยากเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะกับคนใกล้ชิดมาก
จริงครับ หนังสือก็คงไม่ได้บอกว่ามันง่ายนะ แต่เน้นความสำคัญของการสื่อสารขอบเขตนั้นออกไป อย่างนุ่มนวลแต่ชัดเจน ควบคู่ไปกับการพัฒนาความยืดหยุ่นทางจิตใจ หรือ psychological resilience
ความยืดหยุ่นทางใจ
ครับ คือความสามารถในการเอ่อล้มแล้วลุกได้ กลับมาสู่สมดุลได้เมื่อเจอเรื่องยากๆ ซึ่งเป็นทักษะที่เราฝึกฝนกันได้นะครับ
ฟังดูแล้วการผสมผสานมุมมองทั้งจิตวิทยา แล้วก็การนำหลักธรรมมาปรับใช้นี่ เป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ ทั้งการฟังอย่างใส่ใจ สื่อสารอย่างให้เกียรติ ควบคู่ไปกับการฝึกสติ ความเมตตา แล้วก็การยอมรับความเป็นจริง มันสร้างแนวทางที่ครอบคลุมแล้วก็ลึกซึ้งมากๆเลยค่ะ
ใช่เลยครับ มันคือการบูรณาการเครื่องมือทั้งจากภายนอก อย่างการสื่อสารการฟัง กับเครื่องมือภายใน คือสติ เมตตา การยอมรับ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่เกื้อกูลกันจริง ๆ
ค่ะ
ผมขอฝากข้อคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับ ลองสังเกตดูว่าถ้าเราลองนำหลักสติกับเมตตาที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย ไปลองใช้ในปฏิสัมพันธ์อื่น ๆ ในชีวิตประจำวันดู ไม่ว่ากับใครก็ตามนะ
อือฮึ
แม้ในสถานการณ์ที่ไม่เกี่ยวกับอาการทางจิตเลยก็ตาม เอ่อ มันอาจจะเปิดมุมมองใหม่ ๆ หรือสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นในความสัมพันธ์เหล่านั้นได้อย่างที่เราคาดไม่ถึงก็ได้นะครับ